สวัสดีครับเพื่อนๆสวนไผ่แทนคุณนะครับผมวันนี้จะพามาเยี่ยมชมนะครับ แปลงไผ่ซางหม่นของผมนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับผมแต่ว่าของผมปลูกแบบใช้เทวดาดูแลให้นะครับผม เดี๋ยวเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมี ความแตกต่างเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตคลิปน่าจะประมาณ ปีกว่าเกือบ2 ปีเนาะที่ไม่ได้ทำคลิปความเคลื่อนไหวของไผ่ซางหม่นแปลงนี้ให้ชมนะครับผม ก็ โอกาสนี้กลับมาจากสิงคโปร์นะครับ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆนะครับ มาดูกันนะครับว่ายังไงนะครับ อันนี้ทาง ญาติก็เพิ่งจะ ได้มาตัดแต่งกิ่งออกไปนะครับ เมื่อช่วงหลังสงกรานต์มานี้แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกนะครับ ผมกับ ให้ปุ๋ยยูเรียไปนะครับ ผมเพื่อรอรับหน้าฝนนี้นะครับ เดี๋ยวไปยังไงไปดูกันครับผม โดยทั่วไปนะครับ ผมไผ่ซางหม่นนะครับ ของผมก็จะ โตพอสมควรนะครับ แต่ว่าลำอาจจะไม่ได้เขียวเข้มหรือว่าลำใหญ่นะครับ เพราะว่า แปลงนี้ไม่มีระบบน้ำเนาะอย่างที่บอก ทีเนี้ย ปัญหาของผมนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมานะครับผม ก็คือ กอไผ่อะครับ ช่วงฝนชุกอะครับ กอเขาจะโค่นนะครับผม โค่นลงประมาณสักเกือบ10กว่ากอได้นะครับผม แต่ว่าก็คือสาเหตุหลักๆ น่าจะเป็น ดินตรงนี้มันเป็น ดินทรายนะครับผมดินทราย ผสมดินร่วนหน่อยๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นแปลงนาเดิมเนาะ ทีเนี้ย ตอนผมปลูกเนี่ยผมจำได้ว่าผมไม่ได้ขุดหลุมลึกนะครับผมขุดลงไปประมาณพอได้ถุงดำประมาณถุง2ถุงนะผมก็ทำการปลูกนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเรื่องของสาเหตุเนาะว่ายังไง ก็เสียดายอยู่นะครับกอที่มันโค่นลงไปก็มีการตัด กอออกไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ทำการ โอเคเนี่ยครับลักษณะอาการโค่นนะครับผมก็คือโค่นทั้งกอเลยนะครับผม กอจะเอ็นมาแบบนี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะเก็บกู้ไม่ได้นะครับผม นะซางหม่นกอนี้นะครับก็จะ อยู่ข้างๆกับต้นมะขามนิดนึงก็จะชุ่มชื่นนี่แย่งกันโตนะครับ รวมๆนะครับ แปลงไผ่ซางหม่นนะครับ ก็ ฝากเทวดาเลี้ยงนะครับ จริงๆแล้ว บ่อบาดาลอยู่ตรงนี้เองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำระบบให้นะครับ ไผ่ซางหม่น4 ปีกว่าๆแล้วนะครับ หน่อนี่ตัดประจำนะครับ ญาติอยากได้ก็ตัด แบ่งๆกันไปตลอดนะครับ ไม่หวงนะครับ แค่ได้น้ำฝนก็มีหน่อขึ้นมา ผมจำได้ว่าไผ่กอเนี้ยนะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นไผ่กอแรกที่แม่ผมปลูกนะครับ เป็นต้นเล็กต้นแรกนะครับ ที่บรรจงปลูกนะครับ ตอนนี้มาถ้าถ่ายทำคลิปแต่ก่อนย้อนไปดูจะจำกันได้นะครับ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ ก็มีต้นสวยต้นไม่สวยนะครับปะปนกันไปนะครับผม วันนี้ถือโอกาสพาเด็กๆมาถ่ายคลิปนะครับ จริงๆมันก็ ไม่ได้โตแบบ 100% นะครับผม แต่ว่ามันก็เกินความคาดหมายของผมนะครับ อย่างกอนี้นะครับก็ มีแค่ 4-5 ลำนะครับ แต่ว่าโดนตัดออกไปเยอะแล้วก็คือ กอโล่งๆเลยนะครับผม นะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างปะปนกันไปนะครับผม เดี๋ยวประมาณเดือนหน้านะครับ หน่อเขาน่าจะออกกันเป็นพรึบเลยนะครับผม ก็สวนไผ่ของผมก็เป็น สวนไผ่ที่ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในตำบลนะครับ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยหวงหน่อเท่าไหร่ แต่ก็อย่าให้จับได้ <laughs> นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ความร่มรื่นในสวนไผ่นะครับ แปลงเล็กๆของผมนะครับ นะครับ อย่างการไว้ลำอย่างเงี้ย ก็ ไว้ลำที่มัน ดูลักษณะ ที่มันตรงๆหน่อยนะครับ เอาไว้ใช้งาน สำหรับคนที่ปลูกไผ่ซางหม่นจะทราบกันดีนะครับ ว่าไผ่ซางหม่นนี่เขา บริหารจัดการง่ายนะครับ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกอ การทำกิ่งแล้วอะไรก็ตามแต่นะครับ แถบนี้ก็ เขาคุมพื้นดินแล้วนะครับ ก็คือแปลงข้างๆที่เขาทำนาก็ เริ่มมองไม่ทะลุสวนแล้วนะครับ ก็ อันนี้กันไปนะครับผม แต่ว่าแปลงไผ่ของผมก็ไม่ได้ไป มีผลกระทบอะไรกับ แปลงข้างๆนะครับ ที่เขาทำนากันนะครับ เพราะว่า ผมก็เว้นระยะห่างชัดเจนอยู่กับแปลงข้างๆนะครับ สังเกตนะครับว่าพื้นด้านล่างนะครับ หลังจากที่ไผ่เขาโตแล้วเนี่ยครับ ก็คือ มันจะ ถ้าจะไม่มีหญ้านะครับ มีแต่ใบไผ่นะครับ ต้องระวังอย่างเดียวก็คือช่วงหน้าแล้งนะครับ ระวังไฟเข้านะครับผม อันนี้ สำคัญมากนะครับ ค่อนข้างชุ่มชื่นทีเดียวนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาสำรวจนะครับ แปลงไผ่ซางหม่นของสวนไผ่แทนคุณนะครับผม เข้าปีที่ 4 ถึงต่อปีที่ 5 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็ อัปเดตให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบในไม้ไผ่นะครับ ได้ชมกันนะครับว่า ไม้ไผ่ของสวนไผ่แทนคุณเนี่ย แปลงไผ่ซางหม่นแปลงนี้นะครับปลูกโดยไม่มีระบบน้ำนะครับผมยังสามารถโตได้ขนาดนี้นะครับ ในพื้นที่อีสานนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะทำคลิป ให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คลิปของสวนไผ่แทนคุณขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับผม